อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับผมเป็น Onkyo นะฮะ T X N R หกสองหก นะครับผมนี่นะฮะ ตอนนี้ลองกับชุดลำโพงเอ่อ เจ บี แอล นะครับผมนี่นะ Front Surround Center นะครับ นะฮะ
ใช้ผ้าพันคอสิ
ดีมาก อ่า อ่าขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะฮะ นะ สภาพ สวยนะฮะไม่มีตำหนินะฮะ นี่ลดเสียงครับ เพิ่มเสียงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรีโมทเขานะครับ ก็ใช้งานได้ปกติฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ แล้วก็ลูกเล่นนะฮะ นี่ครับ Movie Multichannel Dolby ดี โอ หก วี Logic เยอะมากนะครับ ลูกเล่น แต่เราก็ใช้ Multichannel เนาะเพื่อให้มันออกเต็มๆเนาะนี่นะฮะ ลูกเล่นเยอะมาก ให้ดูด้านหลังครับ นี่ฮะด้านหลังสวยกริบไม่มีตำหนินะฮะ อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะลองหมดแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะแล้วก็ speaker นะครับ ทุกฟังก์ชันนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่า
มอนิเตอร์สลับกันหนึ่งสอง พอแค่นี้ไม่ทันแล้วล่ะ
อ่าเสียงดีมากภาพสวยนะ อ่า นะครับ เสียงออกดีมากนะฮะ Front Surround Center โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ